ว้าเธอหลายอีปลากะดีมันออกมันห่างกันที่ถูกแค่แยงกับข้าวอ้ามกับข้าวอ้ามแค่แยง เบิ้งคือว่าแค่แยงก่อน เอา เบิ่งดูนี่มันออกมาเลย ว้าเจ้า หอยกับสอง แล้วก็มาขอจะนานไปเลยค่ะค่ะค่ะ โอ้ โอ้นั่นน่ะ นั่นแค่นี้ นี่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  เขาบอกมีดอกมันมีแต่ปลา นี่ ได้ เขาบอก
ออกไปตัวเอง
มันเข่าอันนี้มุนหมดแหละ ปลาตัวน้อยตัวใหญ่มันเข่าอันนี้ไปนี่มันมุนหมดเลย ตักเอา ตักเอา โอ้ย บ่งามเลย บ่งาม เก็บปลาขอ
จักกล้องเปียก
บ่มีฮอนเดอร์ใส่บาทแล้วกัน ใส่หอยจนเบิด
เออแค่นี้เจ้าก็ใส่ห้อยนั่น
ปลาขอนะเอาใส่ ฮะ
แค่นี้ใส่ห้อยนั่น
โอ้ยแม่ไก่ห้องมันก็บ่มาจักมันปิดตาย
อะไรวะ
บ่แล้วอ่ะได้เสียงแล้วมันมีความงาม
ตับ
ตักใส่ใส่หอย
ตาย
เหยียบป้าไปเลย ดูผู แม่ประขอตัวใหญ่บื้นไปแล้ว
เอาอืม นี่มัน
โยปลาบูก็มี ปลาบูใหญ่ ปลาบูใหญ่
ป้าก็ได้ไม่ได้หรอก
ได้ยังค่ะ
มันเปิดกินแล้ว
เปิดกินกับปลาแดกลงไหผู้แล้ว ปลาแดกก็ได้ช่องซ้ำแค่สี่หาไห้แล้ว ปลาแดกนะ
มันจะชักเปิด
นี่ ได้ยังไง มาเด้อมาเด้อ หัวกุดหัวขาด จับปลาคอใหญ่หมดก่อนนะ จับปลาคอใหญ่หมดก่อนนะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อไผสิมาเก็บน้ำนี่ ป้าก็ได้คู่หนึ่งแล้ว คู่ที่สองก็ยังบ่เต็มครับ มันช้ายังบ่บก กุ้งกะลายผู้ กุ้งปลาแดก กุ้งเห็ดปลาแดกนี่ก็ป้าจูเรื่องต่ำอยู่ นั่น ปลาคอกับปลาเค็ง นี่แต่ปลาคอกับปลาเค็งนี่ นี่แต่แบบนี้ปลาค่ะ ปลาขอ นี่วนใช้ คู่ก็เต็มหมดเลยค่ะ หอยหอมบ่เอา หอยน่ะ พอเลยหอยก็ดี ตุกโอ้ โอ้โอ้ มันอยู่ในพื้นตีนอันนี้
โอ้เบิดเลยนะ
โอ้ น้ำมันเลิกตั้งแต่บักอ้าย แน่ เอาปลาคุดกา
เดี๋ยวนี่
เดียวหนึ่ง
พอหัวปลาคอพอ
มันมีอยู่ได้นี่ โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอหรือปลาดุกอันนี้โอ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 ้ปลาดุกบ่หรือปลาคอ โอ้ย โอ้ย
เบิดบ่
ยังเอาไปโลกขู่นะ
ปลาคอโดปลาคอโด
มันอยู่ขี้ต้มผุนเนาะ มันอยู่ห้อยตีนเฮา ยังอยู่ในเพาะมันอันนี้ปลาเค็งยังหลายๆอยู่ ฮะ มึงดู ลายกระยามันเราอะนะมึงดู
เอ๊ะ
นะนี่ยังหลายอีหลี ดีแล้วเอาเหือนตัวได้มันน้อย เห็ดปลาแดกเรือหาน่ะเด้เด้ เรือแนวใส่เลย ปลาแดกค่ะ ซื้อกระตุกอีแล้ว เต็มเลยเด้
เอ๊ะกล้วยถูกว่า
อยากพยายามกล้วยชุกบัด จะเราก็บักกล้วยเครือให้กิน ไปบ้านไผ่เดี๋ยวเพิ่นน่ะคือเพียงได้ปลาแดกปลาซิว ปลาแดกปลาซิวเพิ่นบ่เอา เพิ่นอยากได้ปลาใหญ่เพิ่นเว้านั่น ข้าวนะว่าฮอดไปขึ้นที่สุดไปกับมัน โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้
ปลาซิว
ฮะ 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 ว้ายมันคือมาหมุนอยู่นี่นี่อันนี้ ฮะ
ได้
อืม นี่นี่ก็ยังหลายแต่ปลาเข็ง อ่ะ อ่ะ สอง เอ้ยเจ็บเอว
ปลา
โอ้โห มันอยู่ในห้อยตีนเกาะนี่ พอเลยเฮ้ย พอแล้วก็มันนอนพอเลยก็ดี พอหน้าลงมามันตายเลย กุ้งก็ยังหลายอะไรไม่ไก่ลงมาปิ๊บเลย พอพอ มันสิตายปล่อยน้ำลงมา เอาสลามลงมาใส่ โอ้ย เอายังมาล้างมา ที่ประคอใช่ก่อน ให้เต้นลงไปจนเราก็ตาย เอ้ยออกน้ำ ก่อนก่อนก่อน โอ้ย โอ้ย แล้ว นั่นไป
น้ำมาใส่
เอาแม่ไว้ตัวน่ะ
ใส่กุ้งนะ
ออกก่อน เอาตัวน่ะกระถออกมาอีกแหละ มันเจ็บลงไปอีกแหละ โอ้ยกุ้งไปกุ้งไป ก็พอต้องสิเด็ด เอาเอา เอา เอา พอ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  นี่จะได้หยันปลาไป
ครับ
อ่าน
อ่า
ไปเบิร์ดเด็ก พอพอ เอามันออกมาใส่มาละ